สวัสดีครับวันนี้บริษัทกรวัน farm ก็ได้มาเยี่ยมสวนทุเรียนที่กำแพงเพชรครับอันนี้ก็จะให้เจ้าของสวนแนะนำครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นิชการพวงแก้วนะคะ สวนอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ ตำบลทรงธรรมค่ะ สวนอยู่ทุ่งสวนค่ะ
อันนี้ปลูกทุเรียนมาได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
สามเดือนครึ่งค่ะ
สามเดือนครึ่ง
ค่ะ
อ่าก็ก็โตขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าและและและใช้อาดีมานานยัง
ก็จะก็เริ่มปลูกเลยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยเนาะอ่าปกติแล้วพี่ชายเป็นคนสั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่ชายเป็นคนสั่งเราเป็น
แต่เราเป็นคนใช้
ค่ะ
<laughs> เนี่ยนี่นี่ทุเรียนทุเรียนสามเดือนครึ่งครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นโคกเลยเอา
สาม ขึ้นได้ค่ะ
นี่นี่ทุเรียนสามเดือนครึ่งก็ดูแล้วก็ต้นสะอาดเนาะต้นสะอาดต้นสวยไม่ไม่มีโรคอะไรสังเกตดูใบดูใบได้ครับอ่านี่ทุเรียนสามเดือนครึ่งโตขนาดนี้ลักษณะการปลูกก็คือปลูกบนโคก
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ถูกต้องตามหลักที่เขาปลูกกันโดยทั่วๆไป
ค่ะ
ทีนี้ใช้อาดีแล้วความพึงพอใจมีประมาณไหนครับ
ก็พึงพอใจค่ะ แตกยอดได้สวยค่ะ
แตกยอดได้สวย
เขียว
เออแตกยอดได้สวยเนาะ
แตกยอดได้สวยค่ะ แล้วก็เขียวเดินรากรากเดินดีมาก
อืม อืม อ๋อรากเดินดีมาก
ค่ะ
ทีนี้อาดีนี่มันมันจะไปช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ย
ค่ะ
แข็งแรงและหาอาหารเก่ง
ค่ะ
เออแล้วมันแล้วมันจะไปไล่แมลงมันไม่ฆ่านะแต่มันไล่
ไล่แมลงไม่ค่อยกวน
ไล่ เออแมลงไม่กวนเลยใช่ไหมตั้งแต่ใช้มา
แทบ แทบไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเลยแค่ใช้ตัวเนี้ยตัวเดียว
เออ เออแค่นี้ตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ
ยาฆ่าแมลงไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ ตัวเดียวอยู่
ทีนี้ถ้าไม่มียาฆ่าแมลงสักอย่างร่างกายเราก็ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นอันตราย
ใช
อ่า
่
และเดี๋ยวนี้รัฐบาลเขากำลังรณรงค์ให้เป็นเกษตรอินทรีย์คือปลอดจากสารเคมีทีนี้อาดีเนี่ยช่วยได้เลยแล้วอัตราส่วนการใช้ล่ะครับใช้ยังไง
ก็หนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตร
ฝาไหน
ฝาเขียวค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นอัตราส่วนที่ผิดนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อาดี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 เนี่ยถ้าปกติอัตราส่วนมาตรฐานเลยก็คือ
ห้าสิบ
ห้าซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร
มารู้เข้าเดือนที่สองครึ่งมามารู้ตอนที่แบบ
<laughs>
พอมาเปลี่ยนได้เดือนนึงก็เริ่ม
อืมเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มพุ่งเลยใช่ไหม
เริ่มพุ่ง ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้ามากเกินเนี่ย ถามว่าตายไหมมันไม่ตาย
มัน ไม่
แต่ทีนี้มันจะเหลืองมันมันจะหยุดชะงักเลย
แต่ใบเหลือง ค่ะ
เหมือนเหมือนเรากินข้าวอ่ะ
เหลือง ใช่
ถ้าเรากินมากเกินอิ่มเกินใช่ไหมเราก็ไปไม่ได้เราก็ต้องหยุดพักนึงถึงจะออกเดินได้ลักษณะเดียวกัน
ใช่
ทีแรกมันเหลือง
อืม ทีนี้อัตราส่วนคือห้าซีซี
ใช่
ต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ถ้าเราใช้ถังสองร้อยลิตรก็คือสองฝานี้
ค่ะ อืม
พอดีพอดีฝาเลยห้ามล้น
ค่ะ
ไม่ให้ให้พอดีเนี่ย ถ้าถ้าล้นปุ๊บคือมันเกิน ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าเราไม่มี ถ้าเราถ้าจะฉีดเป็นถังเป็นเป้ เราไม่มี ซิลิงฉีดยาใช่ไหม
ค่ะ
เราเอาช้อนกาแฟเราอะ หนึ่งช้อนกาแฟ คือห้าซีซี ช้อนกาแฟไม่ไม่ใช่ช้อนใหญ่จนเกินไปนะมันจะมีช้อนแบบที่เขาชงกาแฟสมัยก่อนนะกาแฟโบราณนะ
ใช่
นั่นแหละอันนั้นคือห้าซีซีเลยเป๊ะเลย
<laughs> ค่ะ
เพราะผมลองเอาซิลิงฉีดยาดึงมาแล้ว แล้วก็มาใส่ช้อนกาแฟคืนหนึ่งช้อนห้าซีซี นะ
ตอนแรกเขาไม่ได้ให้ซีเออสลิงมาเนาะ
อืม
เราก็กะพี่ชายก็บอก ฝานี่แหละห้าซีซีพอใช้มาได้สองเดือน มันแตกนะแต่ใบเหลือง
อีนี่
พอเลยเรามาเปลี่ยนเป็น รอบสองเขามีซีซีมาให้ก็เลยลองดูดมา
เออ เออ
แล้วมาลองตวงในนี้โอ้โหไม่ใช่แล้วพี่
เอา
ก็เลยโทร
อันเนี้ยฝาพลาสติกเนี่ยคือแปดซีซีถ้าถ้าเต็มประมาณอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยถ้าประมาณอย่างเงี้ยคือแปด ก็ยังเกินอยู่ดีใช่ไหมอ่าถ้านั้นเราก็อ่ะอ่ะประมาณนี้ก็ได้ครึ่ง
อืม
ครึ่งครึ่งฝาขาว
ค่ะ
คือต่อหนึ่งเป้เนาะบ้านเราก็คือหนึ่งเป้แหละ
หนึ่งเป้
อ่าแต่ถ้าเราฉีดถังสองร้อยลิตรก็คือ สองฝาเขียวอันนี้
<laughs> ค่ะ
นะสองร้อยลิตร อย่างนั้น ทีนี้ปัญหาที่ที่เจอส่วนใหญ่ก็คือเกิน
ผิด <laughs> คือ
เกินขนาดใส่
อัตราส่วนเกินเกินขนาด
ใส่ฝาเขียวเกิน
ค่ะ
เออทีนี้มันก็ถ้าเราถ้าเราไหวไม่ทันเราก็จะอ้าวมันทำไมเป็นงี้
ห้าดีซี
เออ
แหมนั่นมันตั้งเท่าไหร่
ไอ้นี่ นี่คือน้ำน้ำหนึ่งร้อยลิตร
ค่ะ
นี่มันคือยี่สิบห้าซีซีฝาเขียวนี่นะ
ใช่
เกินไปไม่รู้เท่าไหร่เนาะ
พอได้ซีซีมาหนูก็ลองบีบโอ้ยหนูโทรบอกพี่ไม่ใช่แล้ว
เออ เออ
ว่าทำไมถึงเหลืองรู้ปัญหาเลยก็เลยเราพอมาได้ อ่าเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นห้าซีซีประมาณหนึ่งเดือน
อืม ฟื้นเลย
ฟื้นเลยค่ะเริ่มใบจากเหลืองกลายเป็นเขียว
อ่า อืมแตกยอดเลย
แตกยอด
เออ
ต้นไหนที่ไม่แตกก็แตกค่ะแตก
แตกอ่าใช่ใช่ มันมันมันจะมันจะส่วนใหญ่ก็คือถ้าอัตราส่วนเป๊ะเนี่ยรับรองเลย
ไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดนี่รับรองจะโตวืดวืดวืดเลยนะทีนี้พอเราพอเรากลับมาอัตราส่วนที่เขากำหนดให้ปุ๊บเราก็สังเกตเห็นได้ไหม เออมันเริ่มโต
ค่ะ
ทีเนี้ยไอตัว อาร์ ดี เนี่ยมันไม่ใช่ได้กับทุเรียนอย่างเดียวหรอก มันใช้ได้หลายอย่าง มันสำปะหลังก็ได้
ค่ะ
ข้าวโพดก็ได้มะม่วงก็ได้อินทผลัมก็ได้ คือได้หมด
อืม
ที่เป็นพืช เป็นไม้ผล พืชผักสวนครัวเราก็ได้ สมมติเราปลูกมะเขือไว้
ค่ะ
ชะอมไว้ถั่วไว้อะไรเงี้ย เราก็ฉีดเลย แต่อัตราส่วนการใช้ สำหรับพืชผักสวนครัวมันก็น้อยลงมา ก็เอาแค่สองซีซีต่อหนึ่งเป้ถ้าเราจะพ่นผักที่เราปลูกไว้กินนะนะน้อยลงมาอีก
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมันจะงาม ไอ้ถั่วนี่โอ้โหเป็นแขนเลยนะ แล้วมันจะกรอบหวานอย่างนั้น
โอ้โห ค่ะ
ถ้ามันก็ ถ้ามันสำปะหลังเราทำมันสำปะหลังด้วยใช่ไหม ทีนี้อีรอบนี้ไม่ว่ากัน
ทำค่ะ ใช่
รอบหน้าเอาเลย ใช่ไหมพอเราไถยกร่องอะไรเสร็จปุ๊บเราตัดพันธุ์มันมาละ เราก็ต้องมาทำเป็นท่อนเนาะประมาณคืบนิดๆเนาะ
ค่ะ
แล้วเราพอเราฟันเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ตะกร้า เอา อาร์ ดี นี่ผสมน้ำสัก สองซีซี หรือสามซีซีใส่ใส่กระมังไว้แล้วเอามันพันมันสำปะหลังเรานะไปแช่ ใช่ไหม
ค่ะ
เอ่อถ้าเรารีบแล้วเอาก็เอาสักห้านาทีก็ได้แล้วก็เอาขึ้นแล้วก็ไปเสียบ
ผม
เออ
ผมกลัวมันจะเกิน
เราจะลองเอาปุ๋ยรองพื้นก่อนก็ได้
มือมันเคยเคยเกินตั้งแต่สองซีซีกดมันเป็นสิบซีซีเลยเทซะโอ้โห
กรณีมันสำปะหลัง ไม่ได้เยอะ
<laughs>
จมจมแล้วก็ยกขึ้นจมยก
อืม ไม่ได้พอพอถ้ามันเยอะเกินปุ๊บเนี่ยเพราะมันแรงไงมันเข้มข้น
ใช่
มันมันก็จะทำให้การแตกแตกรากเนี่ยไม่ค่อยดี ถ้าอัตราส่วนที่เขากำหนดเนี่ยส่วนมากมันจะเป๊ะ คือมันเป็นงานวิจัย มันไม่ใช่แบบที่เรามาทำกันเองเนาะที่ว่าเอาอนนูนมาอันนี้มาแล้วก็มาหมักเป็นชีวภาพเนาะ
อืม อื
อืมมันถึงไม่มีอันตรายอะไรเลยไง
ม
แล้วจุดเด่นคือป้องกันเชื้อรา ป้องกันโรคแมลง คือจุดเด่นเลยแหละเชื้อรานี่จะไม่มีเลย เนาะสำหรับอาดี
ค่ะ
นะอันนี้นี่ก็ อินุทางนู้นก็ใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่แต่คนละเจ้าของ
ใช่ค่ะเป็นอา
อืม อ๋อเป็นอา
พี่ชายสั่งมาก็อาก็อยากลอง
อืม ก็แบ่งกันไป อ่าเดี๋ยวนะสำคัญก็คืออัตราส่วนแหละ อืมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่พบ <laughs> ส่วนใหญ่ที่พบ
ค่ะ ใส่เกิน
ที่ที่ไปไปที่หัวดงรับแลก็เหมือนกัน ก็คือหนึ่งช้อนแกงอันนั้นนะยังไม่ถึงหนึ่งฝาเขียวหนึ่งช้อนแกงถ้าหนึ่งช้อนแกงแล้วเนี่ยช้อนกินข้าวแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิบซีซีมันก็เยอะอยู่ดี
อืม ใช่
ที่มันก็เหลือง นั่นอย่างนั้นอืม
เกิน
อันนั้นอันนั้นคือสิบเลยนะถ้าช้อนกาแฟ
ถ้า ถ้าเอา
เออพอดีแหละผมมีรูปมาเดี๋ยวผมผมจะให้ดูรูปช้อนว่าเป็นช้อนกาแฟลักษณะไหนที่มันห้าซีซี
เอา
แต่ถ้าเราถังสองร้อยลิตรไม่มีปัญหาหรอกก็คือสองฝาอันนี้ เนาะ เออ อ่าทีนี้ได้ได้สามเดือนครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งเนาะค่อยมาติดตามกันใหม่
ค่ะ
เออ มันอย่างนั้น ทีนี้และและถ้าถ้าใครสนใจ
ค่ะ
จะมาชมสวนทุเรียนที่ตำบลทรงธรรม จะขัดข้องไหม
ไม่ขัดข้องค่ะเชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
เออเอาไม่ขัดข้องเชิญเลยนะยินดีต้อนรับให้คำแนะนำเกษตรกรที่อยู่ข้างเคียงได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอางั้นงั้นบอกเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์หกสองหนึ่งแปดสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามค่ะ
อืม
ชื่อน้องนิดค่ะ
อ่าน้องนิดอ่าถ้าถ้า ไอเกษตรกรท่านใดที่อยู่ในละแวกอำเภอเมืองกำแพงเพชรหรือในเขตตำบลทรงธรรม ถ้าสนใจจะมาเยี่ยมชมสวนก็มาตามเบอร์น้อง
น้องนิดค่ะ
น้องนิดได้นะอ่ามายินดีเขาให้ ให้ให้ความยินดีต้อนรับอ่า
ค่ะ
หรือ เกษตรกรในเขตจังหวัดกำแพงเพชรมีความสนใจ ที่จะติดต่อให้บริษัทกรวัน farm มา แนะนำอะไรก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง สาม สาม ศูนย์ ห้า ลุงแป้นครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับครับครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้บริษัทกรวัน farm ก็มา สวนทุเรียนที่ตำบลนานกกอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ อันนี้ ขอโทษนะครับ
ครับผม
เกษตรกรชื่ออะไรครับ
ครับผมเหลิมเทพปัญญาครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตำบลชัยพลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
มีสวนทุเรียน
อยู่นานกกนี่ครับ
อ๋ออยู่ที่ตำบลนานกกเนาะ
ครับครับ
ทีนี้หลังจากที่ สวนพิจันทร์ แกใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
มาสักระยะหนึ่ง
ครับ
แล้วแกก็มีความพึงพอใจ
ครับ
ก็เลยมาแนะนำ ทางเราบ้าง
ครับ
ซึ่งเราก็มีความสนใจ
ครับ
ก็ทางบริษัทก็เลยออกออกมาชมสวนเนาะ
ครับ
อ่าทีนี้ ทุเรียนอันนี้ กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณ หกปี
หกปีแล้วที่ผ่านมาผลผลิตเป็นยังไง
ก็ ยังกระท่อนกระแท่นอยู่
ยังยังกระท่อนกระแท่นยังยังไม่สมบูรณ์เนาะ
ครับ
ทีนี้เราก็อยากจะให้มันสมบูรณ์
ครับ
ก็เลย มาเจอ เพื่อนชาวสวนด้วยกัน
ครับ
แนะนำ
ครับ
ให้ใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
ก็ไอไอ RD สองห้าห้าหนึ่งก็จะมาช่วย เพิ่มประสิทธิภาพในการที่ว่า ให้ทุเรียนเนี่ย โตเร็วแล้วติดผลดก
ครับ
ติดผลแล้วไม่ร่วงอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วอีกอย่างก็คือช่วยป้องกันโรคแมลงต่างๆสมมติว่ารากเน่าโคนเน่าหรือด้วงเจาะอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เอาทาเลยเอาทาที่แผลเลย
ครับ
แล้วก็มันก็สักระยะหนึ่งมันจะค่อยๆหายไปเหมือนเหมือนของพี่จันที่เราไปดูมาเมื่อกี้เนาะ
ครับ อ๋อ ครับ
เออจากที่ว่ากดไปยุบยับยุบยับน้ำเต็มเลยเนี่ยอ่าตอนนี้ก็เริ่มดีละเริ่มเริ่มฟื้นมาละ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เป็นผลงานของ RD สองห้าห้าหนึ่ง
อ๋อ
ทีนี้ อัตราส่วนการใช้ของ RD สองห้าห้าหนึ่งเนี่ย มันเป็นอัตราส่วนที่น้อยมาก คือห้าซีซี
อืม ครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราไอ้ห้าซีซีมันขนาดไหนเราเอาช้อนกาแฟ หนึ่งช้อนกาแฟ
ครับ
ช้อนที่ไม่ไม่ใช่ว่าช้อนใหญ่จนเกินไปนะมันจะมีขนาดที่กาแฟโบราณเขาจะชงให้เรากินกันมาก่อน
อ๋อครับครับ
นั่นคือห้าซีซี
อ๋อ
แต่ถ้าเราใช้ถังใหญ่ สองร้อยลิตร ก็คือสองฝาเขียวอันเนี้ย เนี่ยสองฝาเขียวอันเนี้ย
อ๋อ อืม
ห้ามล้น <laughs> เอาพอดีพอดีเอาพอดีเปี่ยมเปี่ยมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าล้นคือมากเกิน
อ๋อ
อ่าทีนี้มากเกินเป็นอะไรไหมมีผลครับ คือมันทำให้ทุเรียนชะงัก
อ๋อ
ไม่โต ใช่ไหม สมมติสมมติสมมติว่าอย่างเงี้ยถ้าเรามากเกินปุ๊บใบเหลืองเลย
โอ
อ่าเป็นงั้น้คือมันแรง
แรง
น้ำมันใสเราพอเวลาผสมน้ำไปปุ๊บมันก็ยังใสเหมือนเดิม
อื
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆมันมีประสิทธิภาพมาก
ม ครับ อืมอืม
ครับแรง อัตราส่วนการใช้นะ
ครับ
น้อยไม่เป็นไร อย่ามากอย่าเกินแค่นั้นเอง
อ๋อ
และระยะการฉีดพ่นก็คือเจ็ดวัน ต่อหนึ่งครั้ง ถ้าถ้ากรณีมันเป็นโรคเนี่ย เราเอาทีหน่อย
อ่า
สามวันหรืออาทิตย์ละสองครั้ง
อ่า
ถ้าเป็นโรคแต่ถ้าทุเรียนเราแข็งแรงแต่ไม่สวยไม่อะไรนั่นก็คือเจ็ดวันหรือเราไม่มีเวลาจริงๆเอาสิบห้าวันเอา
อืมครับ
<laughs> เนาะ ได้เพราะเพราะบางครั้งเราไม่ใช่มีงานด้านเดียว
ครับ
เรามีงานหลายด้าน
หลายด้าน
เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ถือโอกาสมาแนะนำกัน
ครับ
เนาะเดี๋ยวอีกอีกสักระยะหนึ่งก็ จะมาติดตามผลอ่า
ครับครับครับ
อ่าวันนี้ก็ วันนี้เรายังยังยังไม่ทันได้ใช้
ยังไม่ทันได้ใช้
เออเราก็เราก็เลยยังไม่มีต้นที่สวยกว่านี้ให้ดู
อ่า
<laughs> แต่นี่นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้นะยังอย่างนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวใช้ไประยะประมาณสักสามสี่เดือนเนาะ เราค่อยกลับมาชมกันใหม่
ครับ
อ่าวันนี้ก็เป็นการแนะนำครับอ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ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 
ครับครับครับ